สำบายดีลุงป้าน้าอาสุขุมทุกคนเด้อจ้า
สบายดี มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสองโมงแล้วแหละแต่ว่าครึ้มฝนเนาะฝนสิตกมื้อนี้เราก็ได้อาหารดีแหน่หน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เมนูทะเลเนาะมื้อนี้ซื้อมาแต่ตลาดพู้นแหละ แต่ว่านี่พู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้ออย่างละโลเนาะกุ้งก็โลหนึ่งหอยแครงก็โลหนึ่งปลาหมึกก็โลหนึ่งเนาะแล้วก็แบ่งปันกินให้พ่อกับแม่เพิ่นครึ่งหนึ่งอยู่เรือนก็ครึ่งหนึ่งเนาะส่วนซุมเอื้อยเพิ่นก็กินอยู่เทิงเรือนพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องสาวแพนกับน้องแพรวมากินอยู่อันลุ่มเนาะมากินนั่นชมบรรยากาศฝนสิตกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิมีตำหอยแครงใส่ปลาหมึกเนาะอันนี้ปลาหมึกน้องแพรวเอาไป <laughs> ไม้ฟองไว้เลยไม้ฟองไว้เอาไว้อันนอกถ้วยเลยน้ำจิ้มพ่อแม่พี่น้องน้ำจิ้มกับน้องแพรวเฮ็ดเหี่ยหน่อยๆหนึ่งยังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะน้ำจิ้มเราก็ซื้อเอามาแต่ตลาดพู้นแหละอันนี้คือตำหอยแครงใส่ปลาหมึกเนาะอย่างละโลก็มาแบ่งกับพ่อแม่ก็ผู้ละครึ่งก็เหลือน้อยหนึ่งเนาะเหลือบ่หลายปานใดอันนี้ก็ผักกาดขาวกับอันกุ้งเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องแมงวันก็มาแล้วพุอืมเนาะแมงวันมันได้กินหอยแครงมันเลยมาเนาะมื้อนี้อาหารทะเลเมนูเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ทันได้กินข้าวเนาะแต่สิมากินอันนี้ก็สิแล้วไปเนาะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินนำกันเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ฝนตกเดี๋ยวพูน้องฝนโอ้โอ้มาเลยกินนี่หาแดดแดดมามาเนี่ยเพิ่นว่าน้องพลมาเลยเอาไปเอามาก็กินน้ำบ่แล้วได้นี่น้องพ่อแม่พี่น้องฝนตกก่อนเอาน้องพลมาเลยแต่ถ้าคันกินอยู่เทิงเนี่ยเสียงสังกะสีมันสิดังเนาะว้าวยังสิบ่ได้ยินเลยกินอยู่ลุ่มนะคะเนี่ยเป็นกระเบื้องมันเพื่อนสาวผ่อนเนาะเป็นกระเบื้องมันก็เสียงมันก็สิค่อยอืมฝนตกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะบรรยากาศฝนตกนี่พ่อแม่พี่น้องฝนตกเนาะดูฝนกำลังมาทีนี้หาแดดแดดฮ้อนก็ฮ้อนมาบัดนี้ฝนตกโอ้โอ้ลงเนาะเข้าหน้าสาวปอมงามขนาดเนาะสาวแมงปออะไรพ่อแม่พี่น้องว่าผิดเนาะสายฝนตกลงมาใส่เลยมะฮุ่งกระดกดกพ่อแม่พี่น้องห้าหกต้นดกหมดคู่ต้น
อืม
แต่ว่ามากส่ำแขนส่ำแขนนี่ส่ำกำปั้นนี่เนาะใหญ่นำก็บ่ทันเพราะว่าบ่มีหยังกินก็บิดตำแต่มะฮุ่งเนาะบรรยากาศฝนตกเนาะหลังจากที่บ่ได้ตกมาหลายมื้อแล้วก็มื้อนี้ก็ได้เทลงมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องได้ตกลงมาอีกแล้วข้างเรือนสาวพรก็ติดกับอันไร่นาสาวแมงปอพ่อแม่พี่น้องฝนก็ตกมาแล้วกินข้าวยังบ่แล้วฝนตกมาก่อนแล้วเนาะต้นมะฮุ่งเราก็มีหกเจ็ดต้นพู้นแหละแต่ว่ามากส่ำใดส่ำหนึ่งก็บิดไปตำเนาะบ่พอสิใหญ่โอ้แหมาแล้วบัดนี้พูพูน แซ่บบ่น้องแพ้ว กินกับบรรยากาศแซ่บบ่ แม่เพิ่นแล่นเก็บผ้าอยู่พุ แล่นเก็บผ้าฝนตกหำผ้าเนาะ ฟองเอี้ยมเขาก็เปิดไว้เจ้าว่าฝนผ้าสารบจัก เอื้อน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  ไล่ในเด้อเพิ่นเฮ็ดแจ่วเหี้ยพ่อแม่พี่น้อง คือมาเฮ็ดแจ่วเหี้ยเนาะ มามาพ่อแม่พี่น้องลงมือลงมือบัดนี้ ผูกแบ่ก็แล่น แล่นปบฝนอยู่ทางพุ แบ่แบ่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง
โดนๆกินเถื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าราคาอันของทะเลมันก็แพงแพงเนาะ
เหลือเหีย
กุ้งก็โลหนึ่งสามร้อยปุ๊ หอยก็ประมาณสองร้อย ปลาหมึกก็ สามสี่ตัวก็โลละร้อยกว่าพ่อแม่พี่น้อง มามาพ่อแม่พี่น้องกินกินน้องแป๊บ คือมันวันทั้งจอม
ลองชิมมาเลย
บ่ต้องซีมกินเลยพัก
ไม่ค่อยหมักหอยแครง
มักกินแต่กุ้งบ่ น้องแพ้วเพิ่นบ่มักหอยแครงเนาะมักกินกุ้งพุ่นน่ะปลาหมึกด้วยค่ะ
ไม่มักเลย
บ่เผ็ดปานใดมื้อนี้ ใส่หมักพริกแห้งเนาะ อืม มื้อแต่เก่ามันจะมีอะไรแมงวัน หลังจากที่เรา ลวกปลาหมึกกับหอยแครงมาเนี่ย
นี่
มีจักมาแต่ใช้ไว้อะไร ดังมันจะเป็นดีเนาะ
มันว่าก็มีดังอยู่เด้อ
อืมบ่มีฮะ บ่มีมันสิมีสุกกินไหมค่ะ ใส่กับปลาหมึกของพี่น้อง
แมงเม่าก็ที่ดัง
เนาะ
เพื่อนกันได้เนาะ
เพื่อนแมลงวัน
เพื่อนกันเด้อ
ซื้ออย่างละโลแบ่งให้พ่อกับแม่เพิ่นครึ่งหนึ่งเอาไว้อยู่เพื่อนครึ่งหนึ่ง กินหลายคน อยู่เพื่อนกับหกคนอยู่นากับพ่อกับแม่
สองคน
อืม บ่พอกับพ่อเอาเนาะ ลองกินกุ้งก่อนยังไม่ได้ชิมจากตู หัวกุ้งเนี่ยให้ลูกดุยรถให้มาโลดหัวกุ้งศึกษาหอยไว้ค่ะ
ที่สองคนให้ฉันมากิน
บ่ได้กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ กินก็กินลิ้นบ่ได้กินกับข้าวอันนี้ก็ได้ น้ำจิ้มมันแซ่บเนาะ ตอนตำทำบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้มัน ลูกดูอยู่คนเดียวฉันจะกิน
หนอนก็ไปอยู่
คันอยู่นาหิวหิว มาก็ได้ หิวเพื่อนกับช่วงหิวก็หิวคือกัน อย่าถิ่มไปทั่วทีบเด้อถิ่มกองไว้แต่บทมันอยู่จังไรมันบ่เห็นมันสิเน่า มันบ่เห็นมันสิบูดเน่า อือฮึ ถูกต้องก็อืมอืมอืม
น้ำจะตกอย่างก็โก้
ตกยามันมันห้อย
ก็โก้หมายถึงอะไร
แซ่บหลายพูดพี่น้อง
เอาหาหาเนี่ยกัน
หานิ้วงมเลยจะสะดวกเอ้า อย่างสบาย เผ็ดไง
ว้าวแบบสุด
อย่าเข้าเสร็จเมดแม่เสร็จเมดกระจับกินคือเก่าเสร็จเอาแต่นิ้วตัวมันเกิน
ด้วยด้วย
ขอยางไหมนะ กองไว้หันแล้วถ่ายมันแบบเดียว
เลย
อาหารแบบเดียว ไม่ต้องไปสนใจกับมัน
แซ่บ
แมงวันนี่กันเนาะแมงวันก็จนอยากกินน้ำมันนี่จังดังดีอะดีเด่น
จะอยู่อยู่ใดแดนใดไม่กินเบิด
ของโปรดเลยแหละนี่พ่อแม่พี่น้อง ชอบแพนมากหมักของทะเลเนาะ อันมีเงินซื้อกับพ่ออยากกินทุกมื้อพุ่นแหละ อ้าวหน่วยนี้คือบ่มีโอ้ยพี่น้อง หอยแครงหน่วยนี้คือว่างเปล่า เขาตัวขายหอยหอยเน่าบ่นี่ หอยกะหน่วยดีหน่วยเน่า มิ้น พอถิ่มเลยกะมีเนาะมันบ่สด ผักมันลวกแหกมากๆใช่แล้ว เห็ดเถอะมึงแล้วกว่า
เอาแล้ว
มือหาจักยึงขึ้นยัง
ไม่อยากจับเลยค่ะ
นี่เห็นบ่เนี่ยยากจับยังมันกระเดกออกสิเปอร์พี่ กระถือหมูตัว
หานิ้ว เขาเสียจะกินปัญหานิ้ว
อืม
เอาง่ายๆว่าได้ห่อหานิ้วนะสิบนิ้วเลย ลื่น เขาเพราะอันนั้น
อืม กุ้งเบิดแล้วบัดนี้ คนละครึ่งบัดนี้ ตัวสุดท้าย คนละครึ่ง กินพอยาอยากเนาะบ่อิ่มซ้ำ เพราะว่ามันแพงแพงอะ แพง อืมอิ่มบ่ บ่อิ่มทำบ่ อืม ได้กินหอยนะกินหมึกนะ หมึกไปตอนเดียว แซ่บแห้งพอไปพี่น้อง มีอย่างบ้างเนี่ยอืม อืม
แซ่บ
อืม แซ่บ เริ่มเผ็ดเลยเด้อบัดนี้ อืม เอาหอยใส่บัดนี้มันเบิดเลย เบิดหมึกเลย
เอาเลย
อ่ะ เอาน้ำมันใส่จังนัว
เอาน้ำจิ้มใส่หน่อยวะ
โอ้
พอละพอละ
ตรงตรงมือตรง มันไหลย่อยทางหนีออกมาเลยเด้อ มันระดับหกคนระดับสามโลสี่โลเนาะอิ่มเนาะ กินตามหนกใช่ไหมพี่น้อง เดี๋ยวจุ่มน้ำจิ้ม จุ่มหลายๆเลย น้ำจิ้มกับผัก กินอีกคนหนึ่งก็ กินยังบ่แล้วบ่พอเสร็จ เสร็จก็เปื้อนคือเก่า
แบบ นี่นะ
อืม กินไม่หอย
แบบ
หมักหอ
ซีมกัน อืม ตัวนี้น่าจะบ่มี กินน้ำเย็นก็ได้
เบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง เหลือแต่กาบกับน้ำเนาะ โอเคกาบกุ้ง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแพนขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อ
สบายดี